ผู้ลงสมัครเลือกตั้ง นายกสมก.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบอร์สอง นายนิพนธ์ ลิ้มแหลมทอง ผลงานเด่น ในฐานะนายกสมก.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำหนดจัดการแข่งขันโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ สี่บวกหนึ่ง วิทยาเขต เค ยู รัน หนึ่ง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี สอง เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนทุนการศึกษา สาม เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมการกุศลสาธารณประโยชน์ ผู้ร่วมโครงการเป็นนักวิ่งจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า คน ความร่วมมือจากนิสิต บุคลากร นิสิตเก่า สี่พันสี่ร้อย คนโดยประมาณ เค ยู Night Eat and Read สมก.ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดโครงการ เค ยู Night Eat and Read จัดอาหารให้กำลังใจน้องนิสิตช่วงสอบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สอง ครั้ง ดังนี้ จำนวนอาหารที่จัดในแต่ละวัน จุดละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คน ได้รับความร่วมมือจากชมรม สมาคม นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากคณะและรุ่นต่างๆ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี พัฒนาโครงการ เค ยู Football Club เค ยู เอฟ ซี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บริษัท Light Up Design จำกัด ให้การสนับสนุนติดตั้งโคมไฟส่องสว่าง ณ สนามอินทรีจันทรสถิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คิดเป็นมูลค่า สองล้านหนึ่งแสน บาท เพื่อยกระดับคุณภาพความส่องสว่างของสนามอินทรีจันทรสถิต ให้เข้าสู่มาตรฐานที่สามารถรองรับการแข่งขันต่างๆในระดับสากล โครงการ สมก.รวมใจ ปล่อยกุ้ง ปู ปลา หกสิบสอง ล้านตัวทั่วประเทศ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน สาม ประการ คือ หนึ่ง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สอง เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่นิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกรุ่น ทุกคณะ ทุกวิทยาเขต สาม เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการประกวดร้องเพลงมหาวิทยาลัยชิงถ้วยพระราชทาน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เห็นคุณค่าและมีความภาคภูมิใจในเพลงมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้น สอง เพื่อให้นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สามารถร้องเพลงมหาวิทยาลัยได้อย่างถูกต้องทั้งเนื้อร้องและทำนอง สาม เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของนิสิตในการแสดงออก สี่ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนิสิตปัจจุบันและนิสิตเก่า ห้า เพื่อส่งเสริมนิสิตให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โครงการสัมมนาวิชาการ อึด ฮึด สู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างกำลังใจและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนิสิต ให้รู้จักตัวเอง และสามารถที่จะตระหนักถึงปัญหาสุขภาพจิต และแนวทางการดูแลตัวเอง โครงการสัมมนาวิชาการ ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และประชาชนทั่วไป ได้มีความรู้ความเข้าใจ เรื่องฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และเพื่อให้เกิดความตระหนักถึงผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีต่อมิติต่างๆในสังคม สร้างห้องสโมสร สมก.เพื่อให้สมาชิกมาพบปะสังสรรค์ ปรับปรุงห้องสโมสร สมก.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกได้มาพบปะสังสรรค์และทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นที่พบปะสังสรรค์ของนิสิตเก่าทุกรุ่น เปิดให้บริการ สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ นิสิตเก่าสามารถขอใช้สถานที่เพื่อจัดงานเลี้ยงรุ่นเป็นหมู่คณะได้ รองรับแขกจำนวน สามสิบถึงห้าสิบ คน จัดกิจกรรมสันทนาการแก่นิสิตเก่าและผู้ที่สนใจตามวันเวลาที่กำหนด โดยนำรายได้เข้า สมก.สมก.ร่วมกับภาควิชาพลศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมสันทนาการ เช่น ไลน์แดนซ์ ลีลาศ ไทเก๊ก ณ ห้องสโมสร สมก.โดยนำรายได้ทั้งหมดจากการจัดกิจกรรมเข้า สมก.ปกป้องทรัพย์สินของ สมก.ที่ดินเกษตรนิเวศ ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมก.ถูกนิติบุคคลเกษตรนิเวศ ฟ้องให้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวน หก ไร่เศษ ในซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้ หกสิบสาม นายกนิพนธ์ ลิ้มแหลมทอง ได้ไปขึ้นศาลในฐานะตัวแทนของสมก.จำนวนสองครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมก.เป็นโจทก์ฟ้องนิติบุคคลเกษตรนิเวศ และบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อปกป้องและรักษาที่ดินในกรรมสิทธิ์อันชอบธรรมของสมก.ผืนนี้ ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการเพิ่มจำนวนสมาชิกสมก.เพิ่มขึ้นจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมก.ลดค่าใช้จ่ายประจำเกี่ยวกับการบริหารสมาคม หนึ่ง เปิดสอบราคาผู้ตรวจสอบบัญชีและผู้จัดทำบัญชี เดิม สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อปี เหลือ สามหมื่น บาทต่อปี ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อปี สอง จัดทำและปรับโครงสร้างบัญชีเงินเดือนของพนักงานสมาคม
ผมนิพนธ์ ลิ้มแหลมทอง วันที่สองเดือนสอง เลือกเบอร์สองนะครับ